พึงพากันตั้งใจ สรวมใจของตนให้แน่วแน่ ไม่มีอะไร ในโลกอันนี้ ที่จะไป ดีกว่าการอบรมจิตใจนี่ การทำอย่างอื่น มันก็เป็นการชั่วคราว เช่นการหาเงินหาทอง หาลาภหายศ อะไรต่างๆในโลกอันนี้นะ มันก็เป็นการชั่วคราวเท่านั้นเอง เพราะเป็นของไม่ยั่งยืน ส่วนการ กระทำ ในใจโดยอุบายแยบคาย ฝึกให้ใจนี่เกิดความรู้ความฉลาด ขึ้นมาเนี่ยนับว่า เป็นการงานที่มี ผล อย่างมั่นคงถาวร เพราะจิตนี้เมื่อฝึกได้แล้ว มัน จะไม่หมุนไปทางชั่ว มันจะตั้งอยู่ในคุณงามความดี เรื่อยไป เหมือนอย่าง ช้างม้าวัวควาย ที่เขาฝึก คลาดนาไถนาลากไม้ ลากล้อลากเกวียนอะไรหมู่นี้นะ ถ้าเขาฝึกให้มันเป็นแล้วมัน ทำได้ดังที่มนุษย์ต้องการแล้ว มันก็ไม่กลับกอกปีใดเอาไปใส่คาดใส่ไถมันก็ยัง เดินไปได้สะดวกคล่องแคล่วอยู่นั่นแหละ ฉันใดจิตใจนี่ เมื่อฝึกให้มันดี ต้องดีจริงนะดีธรรมดาก็ ใช้ยังไม่ได้ดี ต้องดีจริง ดีจริงดียังไงอ่ะ ดี หมายความว่าจิตดีตั้งมั่นอยู่ใน กุศลธรรม ละเว้นจากบาปอกุศลทั้งหลาย ให้ได้ และบัดนี้เมื่อละบาปอกุศลออกจากจิตใจแล้ว ก็มามองดูสิ่ง ภาวะที่เราอาศัยอยู่เนี่ยได้แก่อัตภาพร่างกายอันนี้ มันก็ล้วนแต่ไม่มีอะไรเป็นของเที่ยงยั่งยืน ทีแรกมันก็ แข็งแรงดี อวัยวะร่างกายทุกส่วนก็ปกติ ไม่แปรปรวน เมื่อเข้าสู่วัย กลางคนหรือวัยชรา เข้ามาแล้วร่างกายนี้ก็ย่อมทรุดโทรมไป ไม่มีอะไรเที่ยงยั่งยืนกำลังก็ถดถอยน้อยลงไป ไม่มีอะไรที่จะยั่งยืนอยู่ได้ นี่แหละ เมื่อพิจารณาเห็นอย่างนี้แล้ว มันจึงรู้แจ้งว่ามันไม่ใช่ของเรา รูปร่างกายอันนี้ ถ้าเป็นของเรามันก็ต้องบังคับได้ มันก็ต้องไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย เพราะว่าทุกคนย่อมไม่ชอบ เกิดขึ้นมาแล้ว ไม่ชอบความแก่ความเจ็บความตาย แต่ไม่ชอบก็จำเป็นต้องได้รับ เพราะกฎธรรมดามันมีอย่างนั้น นี่มาพิจารณาเห็นจริงอย่างนี้แล้ว ก็ไม่ยึดถือว่าขันธ์ห้านี้เป็นตัวเป็นตน หรือวางเฉย ต่อขันธ์ห้านี้ให้ได้ อย่าเสียใจดีใจ อย่าดีใจในเวลาขันธ์ห้านี่มัน ปกติโรคภัยไม่เบียดเบียน กินได้นอนหลับ อย่าไปไว้ใจ ว่ามันจะเป็นอย่างนี้อยู่เรื่อยไป ความปกติ ของร่างกายนั้นย่อมมีเป็นครั้งเป็นคราว เนี่ยเมื่อเวลามันวิบัติลง ก็จะไปเสียใจ ก็ต้องรู้กฎธรรมดาของมัน รู้ไปแต่เนิ่นๆเนี่ย รู้ไปแต่ยังไม่เจ็บไม่ป่วย ถ้าเวลายังไม่เจ็บไม่ป่วยนี่ ไม่กำหนดรู้ล่วงหน้าไว้ไม่กำหนดรู้เท่าไว้ก่อน เวลาความเจ็บไข้มาถึงเข้านั้นสิ จิตใจมันป่วนปัน เดือดร้อน ทั้งกลัวตาย ก็กลัวตาย ความกลัวตายนี่แหละต้องสำคัญมากนะ ทุกคนให้สอนตนไว้อย่าให้กลัวตาย ถ้ามันเกิดกลัวตายขึ้นในเวลานั้นแล้ว มันจะไม่มีสติปกครองคุ้มครองจิตใจ จิตใจจะเลื่อนลอยไปตามกระแสของกิเลส นี่นะถ้ามันเกิดความกลัวขึ้นมาแล้วกลัวตายอย่างนั้นเนี่ย ให้พากันระมัดระวังไว้ ผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลาย อย่าไปประมาทอย่าไปสำคัญว่า เรารู้แล้ว แล้วก็ ไม่สนใจที่จะพิจารณาเรื่องความตาย ให้บ่อยๆจนเกิดญาณความรู้ขึ้น เมื่อมันไม่เกิดญาณความรู้ขึ้นมันไม่รู้แจ้งตามเป็นจริง ในความตายนี่มันก็กลัวอยู่วันยังค่ำแหละมันเป็นอย่างนั้น ดังนั้นพระองค์เจ้าจึงทรงสอนให้ พิจารณาความตายในทุกลมหายใจเข้าออก หายใจเข้าไปแล้วไม่ออกมาก็ตาย หายใจออกไปแล้วไม่กลับเข้ามาก็ตาย ถึงว่าความ ตายนี่ มันเป็นของที่เราจะรู้ได้ ล่วงหน้าได้เลยว่าเมื่อลมหายใจนี่หยุดลง เมื่อใดก็ตายเมื่อนั้น เมื่อลมหายใจนี่ยังมีอยู่ ก็ยังไม่ตาย นั่นแหละจึงว่า ท่านจึงสอนให้พิจารณาลมหายใจนี่เสมอเสมอ เมื่อพิจารณาอยู่นี่ มันจะเห็นแจ้งขึ้นว่าไม่มีคนตายไม่มีสัตว์ตาย สังขารร่างกายนี่มันแตกดับไปต่างหาก สังขารร่างกายนี่ไม่ใช่ของเรา ก็จะไปถือว่าเราจะตายยังไงแล้วนี่ ก็เมื่อเห็นแจ้งอยู่ว่า ขันธ์ทั้งห้านี่เราบังคับมันไม่ได้ ไม่อยู่ในบังคับบัญชาเลยอย่างนี้นะ มันย่อมเป็นไปตามกฎธรรมดา เมื่อเห็นอย่างนี้แล้ว ยังจะสำคัญว่ามีตัวตนอยู่หรือ ยังสำคัญว่าเรากำลังจะตายอยู่อย่างนี้นะ เมื่อไปสำคัญอยู่นั้นก็ ชื่อว่าไม่ปล่อยไม่วาง ขันธ์ทั้งห้าอันนี้เนี่ย จิตยังยึดยังถืออยู่ ถ้ามันปรงมันวางกินจริงได้จริง มันเกิดญาณความรู้ขึ้นมา ในเรื่องตายตามเป็นจริง มันก็ไม่ สำคัญว่ามีคนตายมีสัตว์ตายมีเราตาย มีแต่ธาตุสี่ขันธ์ห้ามัน แตกแยกออกจากกันไปเท่านั้นเอง เมื่อไฟเผา เสร็จแล้วก็ ยังเหลือแต่ เถ้ากับกระดูกเท่านั้นเองนะ ก็คนอื่นตายให้เห็นเป็น สักขีพยานอยู่แล้วนะ เราจะไปสงสัยอะไรเรื่องความตาย สอนตนเข้าไปอย่างนี้แหละ เมื่อสอนตนเข้าไปอย่างนี้ในปัจจุบันเนี่ยบ่อยๆเข้า อ้าวมันก็มองเห็นความตาย นี่อยู่ลำไรอยู่แล้ว ถ้ามันคิดเห็นอย่างนี้แล้ว ตัณหามันก็เบาบางลงมานี่ ความทะเยอทะยานอยาก ไปในสิ่งที่รักที่ชอบใจต่างๆมันก็เบาบางลงไป พิจารณาบ่อยๆเข้าไปเท่าใดตัณหามันก็ยิ่ง เบาไปเท่านั้นแหละระงับไปเท่านั้น อ้าว เมื่อความอยากมันระงับไปแล้ว ก็ไม่ต้องทำมาหาเลี้ยงชีพอะไรเหรอ ก็จะปล่อยให้ ร่างกายนี่มันแตกดับไปเลยไม่ต้องหาปัจจัยอะไรมาเลี้ยงมันเหลือ บางคนก็อาจจะตั้งปัญหาขึ้นอย่างนี้ก็ได้ จึงขอเฉลยว่า มันไม่เป็นอย่างนั้น ไอ้ความอยากในที่นี้ หมายเอาว่าความอยากให้ร่างกายนี่มันมั่นคงถาวร ไม่อยากให้มันแก่ชรา อยากให้มันเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่เรื่อยไป นี่ความอยากอันที่ มันก่อให้เกิดทุกข์ทางใจท่านนะ แต่ว่า ธรรมดาผู้มีปัญญา ถึงไม่อยากอย่างนี้แล้ว แต่ก็อยากตามธรรมชาติธรรมดามัน เช่นอยากข้าว อยากน้ำอยากหลับนอน อยากพักผ่อนร่างกายอันหมู่นี้ มันเป็นความอยากประจำขันธ์ ขันธ์อันนี้ถ้าไม่มีเวลาพักผ่อน มันไม่เกิดหิวอาหารไม่อยากอาหารอย่างนี้ มันก็ใกล้ต่อตายแล้วอันนั้นนะอันนี้ ถ้า ธาตุขันธ์นี่ยังปกติอยู่ ถึงเวลาหิวมันก็ต้องหิวถึงเวลาอยากมันก็อยาก ความอยากอันนี้ถ้าบุคคลมีปัญญารู้เท่าแล้ว มันก็ไม่ก่อให้เกิดทุกข์แต่อย่างใด เป็นอย่างนั้น เพราะว่ารู้เท่าว่า ธาตุสี่ขันธ์ห้านี่มันเนื่องอยู่ด้วยอาหาร ถ้าไม่มีอาหารหล่อเลี้ยงแล้ว มันก็เหี่ยวแห้ง แตกดับทำลายไปเท่านั้นเอง แต่ทีนี้ กฎแห่งกรรม มันมีอยู่ เกิดมาแล้วมีรูปมีนามอันนี้มาแล้วจำเป็นต้องหาเลี้ยงมัน ผู้ใดคิดอาฆาตตัวเอง เห็นว่ามันเป็นทุกข์ อยู่ภายในโลกนี้ก็ไม่มีความสบายอะไร มาตายเร็วๆเสียเลยดีกว่า ไปทำอัตตวินิกรรม คือหาทาง ทำลายชีวิตของตัวเองด้วยการดื่มยาพิษบ้าง ยิงตัวตายบ้างหมดนี้นะ อันนี้เรียกว่ามัน ทำเกินกฎธรรมดาไป มันก็ต้องเป็นบาป เป็นกรรมเวรแหละทีนี้ ติดสอยห้อยตามสนองไป เกิดภัยชาติใด ถึงเวลากรรมมัน ให้ผลแล้วก็มันจะมีเรื่องมายุให้ จิตใจมันเกิดความโกรธความโศกเศร้าเสียใจอย่างรุนแรงอะไรหมดนี้ เกิด กลุ้มจิตกลุ้มใจขึ้นมาแล้วก็ไม่ โลกนี้ไม่น่าอยู่เลยนะความรู้สึกอะ ถึงขั้นนั้นแล้วมันก็ทำลายตัวเองได้แหละคนเรานะ นี่มันเป็นอย่างนั้น บุคคลผู้ไม่พิจารณาให้รู้เท่า ความจริงของชีวิตดังกล่าวมานั้นนะ นั่นแหละมักจะฆ่าตัวตายอ่ะเมื่อประสบภัยพิบัติ ไม่สามารถจะแก้ไขได้ ถ้าบุคคลมาพิจารณาถึงกรรมถึงผลของกรรม ได้อยู่อย่างนี้ มันก็ไม่ฆ่าตัวตาย แม้เจ็บไข้ได้ป่วย ลำบากลำบนจากเพียงใดก็ตาม ผู้รู้ธรรมของจริง ก็ย่อมอดย่อมทนเพราะว่ารูปร่างอันนี้มันบังคับไม่ได้ มันไม่อยู่ในบังคับบัญชาของสิ่งใดของผู้ใด เช่นนี้แล้ว มันก็ไม่คิดฆ่าตัวตาย เพราะมันรู้ว่าการฆ่าตัวตายมันเป็นบาป มันเป็นเวร ก็ศึกษาให้รู้ไว้ แต่เนิ่นๆเลย ถ้าไปถึงเวลาคับขันมาอย่างนั้นมันไม่ฟังหรอก มันนึกไม่ได้หรอก เรื่องมันนะ ที่เขา ทำนองเขาว่านั้นห้างหน้าจวนนกนั่นเนี่ย หน้าไม้นี่เมื่อได้ห้างขึ้น ง้างขึ้นสายมัน เอาสายมันมา ใส่ ไกมันไว้แล้วอย่างนี้ เล็งไปแล้วมันจะไม่ลั่นไกไม่มีหรอกนั่นเนี่ย มันต้องลั่น อันนี้ฉันใด บุคคลเมื่อกุ้มใจมาเต็มที่แล้ว คิดฆ่าตัวตายลงไปแล้วมันไม่ฟังแหละ ไม่มีอะไรจะมาต้านทานได้ ก็ต้องฆ่าตัวตายดีๆคนสมัยนี้ยิ่งฆ่าตัวตายมาก เมื่อ มันไม่ได้สนใจธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว มันก็เบื่อหน่ายในชีวิตนี้ แต่ถ้าได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า โดยละเอียดถี่ถ้วนแล้วจะรู้ได้ว่า ร่างกายนี่ มันเกิดมาด้วยอำนาจแห่งกรรมเป็นเครื่องตกแต่ง เราสร้างกรรมทีแรกคนนะ เราทำกรรมชั่วใส่ตัวเอง เช่นไปฆ่าผู้อื่นหรือเบียดเบียนผู้อื่น สัตว์อื่นอย่างนี้นะ กรรมนั้นแหละมันก็ติดสอยห้อยตามมา เมื่อตนมาเกิดในโลกนี้อีก ถึงเวลากรรมนั้นมันให้ผลแล้วมันก็ให้คิดฆ่าตัวตาย ต้นเหตุมันเป็นมาอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไป กุ้มใจไม่ต้องไปเดือดเนื้อร้อนใจ เมื่อรู้ว่า ตนมีกรรมมีเวร อย่างนี้แล้วก็ได้เสวยทุกขเวทนานี้ก็ไม่ต้องคิดฆ่าตัวตาย ก็ภาวนาให้รู้เท่ามันเสีย ว่าร่างกายอันนี้ไม่ใช่ของเรา เมื่อไม่ใช่ของเราแล้วมันจะอยู่ในบังคับบัญชายังไงอ่ะ จะบังคับไม่ให้มันเจ็บมันป่วยให้มันหายเจ็บให้ป่วยมันก็บังคับไม่ได้ เมื่อรู้แจ้งอันนี้แล้วก็วางตามสภาพมัน อ้าวมันจะแปรปรวนไปยังไงก็แล้วแต่เรื่องมัน จิตนี่จะต้องกำหนดมีสติกำหนดรู้เท่ามันตามเป็นจริงอย่างนั้นไป แต่ความจริงมันเป็นอย่างไรไปเราก็ตามรู้ตามเห็น ตามเป็นจริงไปอย่างนี้นะ เมื่อเห็นตามเป็นจริงอย่างนี้แล้วมันก็ไม่ทุกข์ใจไม่เดือดร้อนใจแหละ มันก็ปลงตกลงได้ เราหักหลงไหลมาอาศัยอยู่ในรูปนามอันนี้ เราสร้างกรรมดีกรรมชั่วอะไรมาแต่ก่อนโน้นน่ะ ถึงคราวกรรมชั่วมันได้ผลมันก็ต้องเกิดความวิบัติ ในร่างกายสังขารนี้แน่นอนเลยอย่างนี้นะ แต่ถ้าตนไม่ได้ทำความชั่วไม่ได้เบียดเบียน บุคคลอื่นและสัตว์อื่นมาแต่ ชาติก่อนหนหลังแล้วอย่างนี้ ตนเจริญเมตตากรุณาช่วยเหลือเกื้อกูลแก่เพื่อนมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายด้วยกันมา อย่างนี้เกิดมาในโลกนี้มันก็ไม่มีกรรมเวรตามสนอง ก็มีแต่กุศลคุณงามความดี มันทำชีวิตคือ ร่างกายสังขารอันนี้ให้มีกำลังวังชาดี ให้แข็งแรงดี ไม่ค่อยได้เจ็บไข้ได้ป่วยอย่างนี้นะ นี่แหละเมื่อผู้ใด มีกำลังวังชาดีไม่เจ็บไข้ได้ป่วยก็ให้นึกว่า เราไม่ได้ทำกรรมชั่ว ไม่ได้ฆ่ามนุษย์และสัตว์เดรัจฉานมาแต่ก่อน หรือว่าได้ฆ่ามาได้ทำลายมาอย่างนั้น แต่ได้แต่ไปเสวยผลของกรรมนั้น เต็มที่แล้ว กรรมชั่วนั้นมันหมดอายุลงแล้วอย่างนี้นะ มีแต่กรรมดีมาให้ผล ร่างกายอันนี้จึงสมบูรณ์บริบูรณ์ แต่ถึงสมบูรณ์อย่างไรมันก็ไม่ฟัง เมื่อหมดบุญเก่านั้นลงไปแล้วมันก็แตกดับทำลายลง ดังที่เคยพูดบ่อยๆอยู่นั่นแหละ เพราะคนไม่ค่อยสนใจเรื่องนี้จึงนำมาพูดบ่อยๆ เมื่อไม่สนใจเรื่องกรรมเรื่องผลของกรรมนี่แหละ คนเรามันจึงเป็นทุกข์มากอยู่นี่นะ เป็นอะไรมาวิบัติอะไรมาก็ร้องครวญคราง ร้องหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆมาช่วยเหลือ อะไรต่ออะไรมันคว้าไขว่ไปทั่วนะจิตใจนั่นนะ วาจาก็บ่นเพ้อไปตามกระแสจิตนั่นแหละ ถ้ามีแต่ความทุกข์กุ้มลุมอยู่ในหัวใจ นั่นผู้ใดที่ประมาทไม่ ภาวนาไม่พิจารณา ร่างกายสังขารให้เห็นตามเป็นจริง ก็ย่อมได้ประสบกับความทุกข์อยู่ในปัจจุบันนี้แหละ ก่อนตาย กระวนกระวายกระเสือกกระสน ไม่มีสติประคองจิตของตน บาปกรรมมันก็ได้ช่องบัดนี้นะ มันก็บีบ บังคับเอา ร่างกายนี้ให้ตายเร็วๆเข้า นั่นแหละ ดังนั้นน่ะ ผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายภาวนา ให้เห็นแจ้งในนามในรูปนี้ตามเป็นจริง อย่าไปถือมั่นว่าเป็นเราเป็นของของเรา ฝึกจิตสอนจิตนี่ให้ปรงให้วางอยู่เสมอเสมอ เรา เห็นแจ้งว่าร่างกายนี้ไม่ใช่ตัวตนก็จริง แต่เมื่อ กรรมดีกรรมชั่วที่ทำมาแต่ก่อนยังไม่หมด เราจะไปทำลายตัวเองเสียก่อนอย่างที่ว่ามาแล้ว มันก็ไม่ถูกต้องตามกฎธรรมดา มันก็เป็นบาปเป็นกรรมไป ดังนั้นทางที่ดี เราต้องกำหนดใจให้แน่วแน่แล้ว พิจารณาให้รู้เท่าตามเป็นจริงอย่างที่ว่ามานั่นแหละ แยกแยะเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมออกไปดู ไหนที่ว่าตัวเราน่ะไม่มีนะ เมื่อมันแตกทำลายลง หากไม่เผาอย่างนี้นะ มันก็เน่าเปื่อยน้ำหนองน้ำเหลืองธาตุน้ำมันก็กระจายไป ส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วอย่างนี้แหละ ธาตุดิน เนื้อหนังมังสาผมขนเล็บฟันอะไรหมดนี้ มันก็เปื่อยเน่าผุพังลงไปเป็นธาตุดิน ของเก่านั่นแหละ มันจะไม่เป็นอะไร นี่มันก็เป็นอย่างนี้แหละความจริงของร่างกาย แต่คนไม่ค่อยจะสนใจพิจารณา เมื่อไม่สนใจพิจารณามันก็หลงยึดหลงถือว่าเป็นของเรา อยู่อย่างนั้นแหละ เมื่อเวลามันวิบัติแปรปรวนไปก็เป็นทุกข์เดือดร้อน ก็เป็นอยู่อย่างนั้น บุคคลผู้ หลงผู้เมาผู้ประมาท ไม่ฝึกจิตใจของตนเอง ดังนั้นผู้ใด เป็นผู้มีอินทรีย์บารมีมีบุญวาสนา ที่ตนได้สั่งสมอบรมมา รู้ตัวแล้วก็จึงไม่ควรประมาท ควรพากันรีบเร่งภาวนาเข้าไป ให้มันเห็นแจ้ง ในรูปในกายอันนี้ตามเป็นจริง เมื่อมันเห็นตามเป็นจริงอยู่แล้วเห็นอยู่ตลอดเวลานะ ไม่ใช่เห็นเป็นครั้งเป็นคราว ต้องให้รู้ต้องให้เห็นอยู่เรื่อยไป เป็นอย่างนั้น มันจึงรับประกันความทุกข์ใจได้ มันจึงรับประกันความหลงสำคัญว่า มีตัวมีตนอยู่ได้ เมื่อทุกข์เกิดขึ้นมาก็ทำความรู้เท่าทุกข์ ทุกข์นี้มันเป็นเรื่องของขันธ์ห้า ไม่ใช่ตัวตนเป็นทุกข์อะไร ขันธ์ห้าไม่ได้มีในตน ตนก็ไม่ได้มีในขันธ์ห้า ขันธ์ห้าก็ไม่ได้เป็นตน ตนก็ไม่ได้เป็นขันธ์ห้า อย่างนี้นะ พิจารณาให้มันเห็นแจ้งตามเป็นจริงอย่างนี้ แล้วมันก็บรรเทาทุกข์ทางใจได้ เมื่อเวลาความตายจะมาถึงเข้า มันก็ไม่หวาดหวั่นพรั่นพรึง เพราะมันรู้มันเห็นว่าไม่ใช่เราตาย ธาตุสี่ดินน้ำไฟลมมันแตกกระจายออกจากกันไปเฉยๆ นี่คำว่าสัตว์ว่าบุคคลนั่น ก็สมมุติเอาเฉยๆ สมมุติว่ากันเท่านั้นเอง แต่เมื่อละสมมุตินั้นออกแล้ว พิจารณา ดูให้เห็นตามเป็นจริงแล้ว มันก็ ไม่ใช่อย่างอื่นได้ เป็นแต่ธาตุดินน้ำไฟลมเท่านั้นเอง เมื่อพิจารณาด้วยปัญญาเห็นจริงแล้ว นี่ความจริงมันมีอย่างนี้นะ นี่แหละคำว่าการฝึกฝน จิตใจให้ดีจริงตามที่หัวข้อ ที่ยกขึ้นเบื้องต้นนั่นน่ะ ต้องให้ดีจริงต้องให้รู้จริงในร่างกายสังขาร ตามเป็นจริงอย่างนี้ มันจึงไม่หลง ง่วงเสวยทุกข์ทน ทรมานอยู่ในโลกนี้ บางคนก็อะไรแล้ว อะไรโลกสันนิวาตอันนี้ อยากจะเที่ยว เกิดมาอยู่เรื่อยแหละ เพราะอะไรมันนี่ เมื่อได้มาสัมผัสกับมันแล้วสิ่งที่ให้เกิดความสุขก็มีอยู่โลกอันนี้นะ ไม่ใช่มันให้เป็นทุกข์อยู่เรื่อยไปนะ นี่แหละคนเรามันหลง ติดรสชาติแห่งความสุขชั่วคราว นี่แหละ อย่างหนึ่งก็ เมื่อมี ผัวมีเมียมามีลูกมีหลานมา แล้วบัดนี้ ไม่ได้ภาวนาให้รู้เท่า สังขารความเกิดเป็นคนเป็นสัตว์เหล่านี้ตามเป็นจริง เพราะยังหลงสำคัญว่าลูกเรา หลานเราอยู่อย่างนี้นะ นั่นแหละ ไม่ละอุปาทานอันนั้นมันทำให้มาเกิดอีก เมื่อเวลาจวนจะตายก็ห่วง เมื่อตายไปแล้วจิตวิญญาณก็ห่วงลูกห่วงหลานห่วง เหลนหล่อนเข้าไป ทีนี้จิตใจมันก็ไปเกิดที่อื่นใดไม่ได้แล้ว มันก็วกเวียนอยู่กับลูกกับหลานนั่นแหละ เมื่อได้ช่องได้โอกาสมันก็เข้าไปท้องลูกท้องหลาน จิตวิญญาณนี่นะ เพราะมันห่วงนี้ บัดนี้พ่อแม่กลับเกิดเป็นลูกออกมาเลย ลูกกลับกลายเป็นพ่อเป็นแม่เข้าไปแล้ว ผูกพันกันอยู่นี้แหละเพราะฉะนั้นให้พากัน พิจารณาให้เห็นโทษ ของความยึดมั่นถือมั่นเหล่านี้ อบรมฝึกฝนจิตใจของตน ให้มันดีจริงๆอย่าให้ดีธรรมดาให้มันรู้จริงตามเป็นจริง ดังกล่าวมานี้จะได้ชื่อว่า เป็นผู้ เข้าถึงแก่นของพระพุทธศาสนา โดยแท้จริง ดังแสดงมา